ว
ผู้ชิงชนะเลิศบอกได้เลยว่าแม่จะยอมก็ไม่ใช่ที่ไม่พายเต็มที่ก็ไม่เข้าท่าเพราะว่าเจอใครไม่เจอเจอเงยหน้ามาเฮ้ย ไอเรือเสื้อเหลืองนี่ว่าสจกระมลสิมเมืองหนีแล้วเว้ยหนีแบบระเบิดเถิดเทิงมาว่าแล้วร่องน้ำน้ำเงินพายแรงแสงมาร่องน้ำแดงสุวรรณเลขาตกกระจายพายวิ่งขึ้นมาจากวัดปากบางจังหวัดสระบุรีหลวงพี่มหากอบไล่บทไล่เบียดไล่บีไล่จี้แต่เรือทีมงานสจกมลไม่ไว้ใจก็ขุมเชิงมาแล้วเว้ยขุมเชิงมาแล้วเว้ย400 เมตร300 เมตรสุดท้ายใครหมดถอยไป
ใครหมดใครไปหลวงพ่อชัยวัดปากบางสระบุรีเที่ยวนี้จะแพ้เป็นเที่ยวที่สองหรือไม่หรือว่าจะหัวเรือเข้าเส้นชัยได้ในเมื่อเรือดีของสจกมลบัวใส่เสื้อเหลืองนำเรือเหลืองร้องเหลือเกินพายลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตายิ่งพายยิ่งหนียิ่งพายยิ่งไกลเว้ยสจกมลบัวเคยเป็นแชมป์มาเที่ยวนี้จะเป็นแชมป์ได้หรือไม่ได้ถ้าเที่ยวนี้ชนะก็เป็นแชมป์ละจ้า
เอาละเว้ยตอนนี้ท่านผู้กองโบมานั่งดูอยู่ด้วยเพราะว่าไอ้เรือสจกมลสิมเมืองนี่เคยชิงและพลาดท่าให้ประดูประดอกประดูมาแล้วในปีก่อนๆนั้นแต่ว่ามาเป็นปีที่แล้วชิงกระดอกประดูปรากฏว่าเที่ยวนี้สจกมลเอาชนะประดูดอกประดูมาได้แล้วก็ได้ของถ้วยพระราชทานเป็นปีแรกปีนี้เป็นปีที่สองโดยพี่น้องกำแพงเพชรส่งเสียงเชียร์พี่น้องกำแพงเพชรส่งเสียงเชียร์วันนี้ว่าสจกมลหนีตกขอบลำแบบม้วนเดียวจบและแล้วถ้วยพระราชทานก็อยู่กำแพงเพชร